สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับธีร์แดนอีสานเช่นเคยค่ะ เปิดคลิปมาก็เจอพี่ธีเล่นน้ำเลยค่ะทุกคน ในหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันพี่ธีเล่นน้ำไปแล้วแปดวันค่ะทุกคน นี่คือคำบอกเล่าจากพี่ๆ เอฟ ซี ของธีร์แดนอีสานทุกคนค่ะ คลิปนี้สนุกไหม บอกได้เลยว่ายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะทุกคนเล่นน้ำอย่างสบายใจเฉิบค่ะ เอ๊ะนี่สะบัดหูคือน้ำเข้าหูเหรอคะ หรือว่ายังไง เอ๊ะ มันคือยังไง มันคือยังไง <laughs> พี่ดีก็เล่นห่วงยางค่ะ รอบนี้เป็นห่วงยางพอดีตัวค่ะ เป็นขนาดพอดีตัว เป็นสีส้มบางๆ ก่อนหน้านี้ทริปแรกที่เราไปเล่นอาจจะเป็น เป็นห่วงยางสีดำห่วงยางใหญ่นั่นก็คือจะมีผู้ใหญ่เล่นด้วยค่ะ แต่พี่ทีเขาก็สามารถเล่นน้ำได้คนเดียวสนุกสนานกันไปนะคะ มีนั่งนิ่งไปพักนึงอะค่ะ สุดท้ายแล้วพอใกล้จะกลับแล้วอารมณ์ไหนก็ไม่รู้มันค่ะ กระโดดเล่นน้ำอยู่คนเดียวค่ะ มีคลิปไปฝากพี่ๆกันนะคะทุกคน คลิปสั้นก็ได้ลงคลิปไปแล้วบางส่วน ฝากติดตามฝากดูคลิปให้น้องด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่ตีปีนขึ้นมาทำอะไรคะ ไม่เข้าใจ <laughs> นี่คือปีนขึ้นมาทำอะไร วันนี้เล่นคนเดียวฉ่ำๆสบายๆค่ะทุกคน ก็รู้แหละว่าคุณแม่เป็นตากล้องถือกล้องตามอยู่ พี่ทีเขาก็อุ่นใจค่ะ เขาก็สามารถเล่นน้ำได้ตามปกติค่ะ เพราะว่ามีคุณแม่อยู่ข้างๆอยู่ใกล้ๆค่ะ เมื่อกี้โยนห่วงยางขึ้นมา ล่าสุดทำอะไรเอ่ย ไหนขอดูซิ <laughs> พี่ที ทีจะเล่นอะไร อ้าว นั่นไง คอยดูนะทุกคน พี่ทีจะเล่นน้ำเวอร์ชั่นทีค่ะ ธีร์แดนอีสาน ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกัน นะ รอดู อะไรของเขาอ่ะ คืออะไร ยังไง ยังไง ลุ้นอยู่นะเนี่ย แต่กล้องก็ลุ้นไปด้วยนะ คือยังไง จะเล่นน้ำรูปแบบไหน ฉบับทีหรอ หรือแบบไหนครับ <laughs> อ่ะ สวมมาที่ลำตัว มีทั้งเสื้อชูชีพค่ะ แล้วก็มีห่วงยางอ่ะ ไหนดูซิ ฉบับไหน ฉบับที ธีร์แดนอีสานจะเล่นฉบับไหนครับ ลีลาการเล่นน้ำเนี่ย ถ้าเกิดว่าเหมือนคนอื่นนะโลกก็ไม่จำ ถ้าจะให้โลกจำต้องเล่นฉบับตัวเอง ธีร์แดนอีสานอ่ะดูซิ มีการถอยไหม ถอยไปหนึ่งก้าวนิดนึง ก้าวครึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห เรียบร้อยค่ะทุกคน <laughs> สนุกใจเฉิบค่ะ สบายช่ำๆไป ตอนที่ถ่ายอ่ะพี่ทียังอยู่ใกล้นะ แต่จะมีบางช็อตบางช่วงบางตอนนะคะ พี่ทีเขาก็จะออกไปไกลๆ เวลามีเรือบานาน่าวิ่งผ่านนะคะ เขาก็จะอุ้ยขึ้นมาขึ้นมามามี เขาชอบคลื่น พี่ทีเป็นคนที่ชอบเล่นคลื่นน้ำคลื่นทะเลมากๆค่ะ แต่ว่าคุณแม่ยังไม่มีโอกาสได้พาไปฝั่งทางทะเลค่ะทุกคน ไปละไม่พูดเยอะ